สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในชั่วโมงประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ คุณครูจะพานักเรียนเรียนรู้เรื่อง ประเทศเพื่อนบ้าน สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา หรือประเทศพม่านั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมว่าประเทศไทยนะคะ อยู่ในทวีปไหนของโลกนี้เอ่ย โลกเรานะคะมีทั้งหมด 7 ทวีปด้วยกัน แล้วประเทศไทยอยู่ในทวีป เอเชียนั่นเองนะคะ ตรงที่คุณครูวงไว้สีฟ้านะคะนักเรียน ประเทศไทยนะคะอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชีย นะคะ เรามาเริ่มที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะ มีประเทศอะไรบ้างคะที่ติดกับประเทศไทย นักเรียนลองคิดนะคะ ลองนึกคำตอบไว้ในใจก่อน ประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะ ก็คือประเทศที่มีอาณาเขตนะคะ ติดกับประเทศไทยนะคะ เบอร์หนึ่งในจอนะคะนักเรียน ก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ หมายเลข2นะคะ ทาง ทิศตะวันตกนะคะ และติดทางทิศตะวันตกและก็ทิศเหนือของไทยนะคะ คือประเทศอะไรเอ่ยคะ หมายเลข2คือประเทศเมียนมานะคะ หมายเลข3นะคะ ติดกับประเทศไทยนะคะ ทางภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ คือประเทศอะไรคะนักเรียน ประเทศลาวนะคะ หมายเลข4นะคะ ติดกับประเทศไทยนะคะ ทางทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะคะ แล้วก็ทิศตะวันออกนะคะ คือประเทศอะไรเอ่ย ประเทศ กัมพูชานะคะ แล้วหมายเลข5นะคะ ที่ติดกับภาคใต้ของเรานะคะ ของประเทศไทยของเราคือประเทศ มาเลเซียนั่นเองนะคะ อันนี้คือ 4 ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ก็ได้แก่ประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และประเทศมาเลเซียนะคะ เรามารู้จักธงชาตินะคะ ธงชาติประเทศอะไรเอ่ยนะคะ นักเรียนลองทายนะคะ จากรูปภาพดูนะคะ ภาพแรกธงชาติประเทศอะไรคะ ง่ายมากเลยคือประเทศไทยของเราเองนั่นเองนะคะ ต่อมา รูปภาพที่สองคือประเทศ เมียนมานะคะ ธงชาติที่สามคือประเทศ ลาวนะคะ ธงชาติที่ 4 คือประเทศ กัมพูชานะคะ ธงชาติ ภาพที่ 5 คือประเทศ มาเลเซียนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในนะคะเรื่องประเทศเมียนมาเป็นประเทศแรกกันนะคะ ประเทศเมียนมานะคะดูจากแผนที่นะคะประเทศเมียนมาติดกับประเทศอะไรบ้างนะคะดูจากวงสีแดงที่ครูวงไว้นะคะหนึ่งเลยคือประเทศไทยนะคะ ติดกับประเทศลาวนะคะจีน อินเดียนะคะ บังกลาเทศนะคะรวมถึงติดกับทะเลอันดามันนะคะแล้วก็อ่าวเบงกอลนะคะ ประเทศเมียนมานะคะเขาก็มีอ่าวของเขานะคะคืออ่าวเมาะตะมะนะคะ เมืองหลวงของเมียนมาคือเนปิดอร์ ประเทศเมียนมานะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 678,034 ตารางกิโลเมตรนะคะ มีประชากร 54 ล้านคนนะคะ ชื่อเดิมของเมียนมาคือพม่า ชื่อทางการของประเทศเมียนมาคือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ด้านบนนั้นคือธงชาติของประเทศเมียนมานะคะนักเรียน ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของความเป็นมาของประเทศเมียนมากัน ประเทศเมียนมานะคะเดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะคะในอดีตเช่นเมืองอังวะนะคะตองอูหงสาวดี นะคะต่อมาเนี่ยเมียนมานะคะตกเป็นอาณานิคมนะคะของประเทศอังกฤษและได้รับเอกราชจากอังกฤษหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เรามาดูในเรื่องของด้านการเมืองการปกครองของประเทศเมียนมานะคะ ประเทศเมียนมานะคะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะแบบสาธารณรัฐนะคะโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขและเป็นหัวหน้ารัฐบาล ประเทศเมียนมานะคะอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารมานานกว่า 50 ปีมีการเรียกร้องประชาธิปไตยจากรัฐบาลพม่านะคะมีผู้นำนะคะโดยนางองซานซูจี ประชาชนเมียนมานะคะได้เดินขบวนนะคะประท้วงรัฐบาลหลายครั้ง ซึ่งรัฐบาลเนี่ยใช้วิธีปราบปรามนะคะขั้นเด็ดขาดนะคะทำให้รัฐบาลเมียนมานะคะถูกคว่ำบาตรจากประเทศตะวันตกนะคะ การถูกคว่ำบาตรหมายถึงการไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ การช่วยเหลือจากชาติตะวันตกนะคะ ประเทศตะวันตกที่เราพูดถึงนะคะก็ได้แก่ สหรัฐอเมริกาอังกฤษนะคะอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจนะคะดังนั้นอย่างเช่นเวลาเมียนมานะคะเกิด ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะน้ำท่วมพายุเข้านะคะเกิดความเสียหายนะคะเมื่อถูกคว่ำบาตรแล้วเขาจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากประเทศดังกล่าวนะคะแต่โซนอาเซียนของเรานะคะอย่างไทยจะเข้าไปช่วยเหลือได้ไหมได้อยู่นะคะ ปีพ.ศ. 2558 นะคะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่นะคะพรรคสันนิบาตนะคะเพื่อประชาธิปไตยแห่งชาติหรือพรรค NLD นะคะชนะการเลือกตั้งนะและถ่ายโอนอำนาจจากรัฐบาลเดิมไปสู่รัฐบาลชุดใหม่ แต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมานะคะประธานาธิบดีอูวินมายินและนางองซานซูจีนะคะที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงในพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยนะคะหรือพรรค NLD นะคะถูกควบคุมตัวโดยกองทัพพม่านะคะภายใต้การนำของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะพลเอกอาวุโสมินอองไลน์นะคะถือเป็นการปฏิวัติอีกครั้งนะคะหลังจากพรรค NLD ชนะการเลือกตั้งผ่านไปไม่กี่ปีเองนะคะเพิ่งได้ประชาธิปไตยไปเมื่อปี 2558 นะคะปี 2564 ก็ถูกยึดอำนาจโดยทหารพม่านะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน นะคะ เรามาดูภาพของนางองซานซูจีกันนะคะ รวมถึงอันนี้คือรูปภาพนะคะการเรียกร้องประชาธิปไตยของชาวเมียนมา ต่อมานะคะในเรื่องของด้านสังคมและวัฒนธรรม ประเทศเมียนมานะคะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากถึง135เชื้อชาติ นะคะเป็นเชื้อชาติเมียนมาร้อยละ68นะคะส่วนที่เหลือนะคะ เป็นเชื้อชาติอื่นๆนะคะเช่นชาวไทยใหญ่นะคะกะเหรี่ยงยะไข่มอญฉานกะเลนนะคะคะฉินเป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่นะคะชาวเมียนมานะคะร้อยละ 92 นะคะนับถือศาสนาพุทธนะคะ และอีก 8% นับถือศาสนาอะไรเอ่ยก็จะมีนับถือศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะ พุทธศาสนิกชนชาวเมียนมานะคะ ไปทำบุญและปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นประจำนะคะสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวเมียนมาก็คือเจดีย์ชเวดากองค่ะ นี่เป็น ความหมายของธงชาติของประเทศเมียนมานะคะสีเหลืองของเขานะคะหมายถึงความสามัคคี สีเขียวหมายถึง ความสงบและสันติภาพ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญนะคะและก็ดาวตรงกลางนะคะสีขาวนะคะ หมายถึง สหภาพมั่นคงเป็นเอกราช ดอกไม้ประจำชาติของประเทศเมียนมานะคะคือดอกประดู่ สัตว์ประจำชาตินะคะคือเสือนะคะเสือเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศเมียนมานะคะลักษณะของเสือสามารถบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเมียนมา อาหารประจำชาติของประเทศเมียนมานะคะคือลาบเห็ด นะคะ ต่อมานะคะมาดูด้านเศรษฐกิจนะคะของประเทศเมียนมากันสินค้าส่งออกของเขานะคะก็ได้แก่นะคะแก๊สธรรมชาติ ไม้ ข้าว เมล็ดพืชนะคะแล้วก็สิ่งทอนะคะสินค้าที่ต้องนำเข้านะคะก็ได้แก่ ใยสังเคราะห์นะคะ เครื่องจักรกล นะคะรวมถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ นี่คือรูปภาพ ธนบัตรของประเทศเมียนมานะคะ สกุลเงินของประเทศเมียนมาก็คือจัตนะคะ1 บาทไทยนะคะเท่ากับ 51.64 จ๊าตของพม่านะคะอันนี้ได้เปรียบเทียบนะคะดู ในวันที่ 28 มิถุนายนนะคะปี 2021 นะคะ คำทักทายสวัสดีของประเทศเมียนมานะคะ ก็คือ มิงกะลาบา นะคะ ลาก่อนก็คือ ตาตานะคะ มาดูสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในเมียนมานะคะ ก็มีไปขึ้นบอลลูนที่เมืองพุกามนะคะ เที่ยวสะพานอูเบงนะคะ เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในโลก นะคะ ไปเจดีย์ชเวดากองนะคะ ที่เมืองย่างกุ้ง เทพทันใจนัดโบโบยีนะคะ ที่เจดีย์โบดาทาว สำหรับวันนี้นะคะใน ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ประเทศเมียนมาประเทศแรกนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ